เอา เดี๋ยวลืม เอาไมค์ขึ้นมาอีกไม่ได้ยินเสียง เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับผมขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับวันนี้จะมาพูดถึง case study อันหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในกลุ่ม NFT นะครับสำหรับใครที่เข้ากลุ่ม NFT นะครับผมหรือสร้างสรรค์ศิลปะนะครับผมมันจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับผมเช่น ไอคนนี้เป็นตัวอย่างนะครับผม คือดีบราวนะครับผมมีลักษณะที่แบบว่าพูดคุยนะฮะ ในการหลอกล่อนะครับผม จะ bid collection นะครับผมซึ่งแบบว่าจะพยายามเพิ่ม collection นะครับในตัว ศิลปะ NFT นั้นๆนะครับผมเพิ่มมากขึ้นนะและก็เขาพยายามที่จะให้เราเนี่ยนะ โอนให้เขาไปก่อนนะครับผมหลักการแบบนี้เนี่ย ใช้คำพูดที่เรียกว่าการตกปลานะครับผมหรือ phishing ได้นะครับผมแต่เป็น phishing คนละอย่างกับไอตัว phishing ของ ใน อีเมลนะครับผม คือเป็นการโยนเหยื่อนะครับผมให้ รู้สึกว่าเราเป็นปลานะแล้วเราก็เข้าไปเขมือบนะครับผมเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น บ่อยๆบ่อยๆหลายๆครั้งนะครับ ครับผมแชมป์ เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆหลายๆครั้งนะครับผม มีจะ อ่าฮะแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ โอเค โดยประมาณนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เข้าไปในวงการ NFT นะครับผมหรือเริ่มสร้างตัวละครสร้างตัวตนใน NFT นะจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับผมคือแบบมีคนติดต่อมานะครับผมให้สนใจไหมเดี๋ยวฉันจะประมูลในราคาที่เพิ่มมากขึ้นคุณโอนมาก่อน 0.4 เพื่อ refund นะครับผม แบบนี้ไร้สาระนะฮะ ในโลกของ Cryptocurrency ไม่มีอย่างนี้นะครับไม่ต้องอย่าไปให้ค่าพวกคนพวกนี้มากนะครับผมบางที ผมเข้าใจนะอาการโลภของคนเรามันมีนะครับผมแต่สิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเกิดความอันตรายมากยิ่งขึ้นนะครับก็กาหัวไอเวนนี่ไว้นะครับ กาหัวไอเวนนี่ไว้นะครับผมเพื่อป้องกัน สิ่งที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ